มายัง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 อุ้ยเอเลี่ยน เอเลี่ยนนะ เอเลี่ยน อามาจีดะอ่ะอ่ะ เอานักบินอวกาศมาแล้วนักบินอวกาศมาแล้ว นี่ยานเมายานเมายานมาแล้วเอาเร็ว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 บีมาบีมาเราจะกลับเราจะกลับโลกแล้วเราจะกลับโลกแล้ว bye bye ดาวอังคารไป อ่ะสวัสดีครับวันนี้น้องบีมอยู่ที่ Space Inspirium นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับจักรวาลนะเนอะอวกาศนะนะอ่าบีมบีมบีมตื่นเต้นใหญ่ดูดิ
ใช่เนี่ยโลกของเราสิจ๊ะ
ใช่ใช่โลกของเราเนี่ยไปครับเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน ดูมันแบบว่า อวกาศทันสมัยนะไปเขานี่ครับ
ต้องเข้าผ่านประตู
ใช่ซื้อตั๋วก่อนครับ อ่ะโอเคตอนนี้เราซื้อตั๋วแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบีมยี่สิบผู้ใหญ่คนละห้าสิบ แล้วก็การ์ดเนี่ยอาจไปเล่นเครื่องเล่นได้หนึ่งครั้ง
ขอไปดูทางนี้ก่อน
อ่ะไป อันนี้เป็นรูปวาดอวกาศ
นี่คือมนุษย์ต่างดาวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่มนุษย์ต่างดาวเหรอเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอะมีมนุษย์ต่างดาวด้วยโอ้รูปนี้ใครวาดนะครับดูชื่อดูชื่อโอ้โหภาษาอังกฤษณภัทร ชื่อนภัทรวาดครับอายุเก้าปีเองอะ โหคนนี้สิบปีวาดเนี่ย โอ้เราเข้ามาข้างในแล้วครับแม่บีสุดยอดมากเลยอ่ะ
กาแล็กซี่ทางช้างเผือก
อ่านี่เขาก็จะมีเขียนบอก เออเนี่ยบีมอยากรู้อะไรบีมถามแม่ให้แม่อ่านให้ฟังเพราะเป็นภาษาไทย
อันนี้หลุมดำหรือเปล่า
ระบบสุริยะของเรา
หลุมดำมาเลย
อันนี้ดาวอะไรอ่ะแนว
ดาวเสาร์
ดาวเสาร์ นี่ดาวเสาร์ครับ อุ้ยในที่สุดเราก็เจอยานอวกาศแล้วบีม บีมครับเตรียมตัวขึ้นยานอวกาศเร็วว้าว จรวดจรวดจรวดก้อนหินก้อนไหนหนักกว่ากัน
อ่ะยก
ลองสิลองลองดึงสิ หนักไหมบีม
อันนี้เหรอก็หนักนะ
อันนี้อันนี้อันหนึ่ง อุ้ยไม่ไม่ไม่ขึ้นนะ
หนักมากเลยอ่ะ
แม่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 
อันนี้เบากว่า
แม่บีลองแม่บีลอง
โอ้นี่เบามากเลย
อ่ะ อันนี้เบาอีกอันหนึ่งครับยกขึ้นไหมแม่บียกรอดไหม อุ้ย
โอ
หนั้กมากเลยเหรอ
อันนี้ก้อนหินบนโลก
จริงเหรอ
จะหนักกว่าก้อนหินบนดวงจันทร์
อ๋อคือหินที่มันหนักกว่าเนี่ยเขาจำลองให้ดูว่าบนดวงจันทร์เนี่ยแรงดึงแรงโน้มถ่วงโลกเออแรงโน้มถ่วงเออแรงดึงดูดอ่ะอ่า
น้อยกว่าโลกหกเท่า
ใช
หินบ่นดวงจันทร์เลยเบากว่า
อ่า
ป๊าป๊า
จำลอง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 ความรู้สึก
ใช้สองมือ
เออหนัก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 นี่เครื่องออกกำลังกายหรือเปล่าที่เราเห็นกัน อันนี้คือเครื่องอะไรครับพี่ อ๋อ จำลองว่าเราอยู่อะไรอะในในอวกาศ แม่บีครับถ้าไม่ไหวบอกเขานะครับเขาจะหยุดเครื่อง บีมมาดูแม่บีมมาดูแม่ โอ้ยแม่บีจะไปยาไปอวกาศแล้ว
แม่มีใจกล้า
โอ้ยนี่ไงเนี่ยดูดิ เนี่ยแบบเนี้ยเหมือนในเนี้ยในจอเลย มันมันไม่มีปรับแรงปรับเบาใช่ไหมครับคือมันหมุนเลย อ๋ออยู่ที่น้ำโอ้ อุ้ยหมุนติ้วติ้ว
ถ้าเกิดถ้าเกิดแม่ปล่อย
แม่บีถ้าไม่ไหวตะโกนเลยนะครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดแม่ปล่อยมือก็ตก
ไม่เขารัดเข็มขัดแม่อยู่
ถ้าเกิดแม่เสียวจนปล่อยมือแม่ก็ยังไม่ตกเพราะว่ามีเข็มขัดใช่ไหม
อ๋อเริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว
ใช่เปล่าป๊าป๊า
มันจะแรงตอนที่เขากดตอนแรก
ใช่เปล่าป๊าป๊า
โอ้ย ขำแม่บีตอนแรกหน้าเหวอหน้าเหวอครับหน้าเหวอ อ่านั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
ถ้าเกิดแม่
นี่แม่บีชุดชุดอวกาศครับตรงนี้ นี่นี่ ชุดอวกาศ เท่เลยอ่ะ โอ้อันนี้เหมือนเลยอ่ะ ว้าว ดูดิมีไฟตรงชุดด้วยอ่ะเห็นป่ะ มีไฟมีไฟ โอ้นาซา อ๋อเครื่องเครื่องจำลองเดินบนดาวอังคารโอ้บีมบีมจะไปดาวอังคารแล้ววะ เฮ้ย บีมจะไปดาวอังคารแล้ว
แต่เด็ก
นี่ไงเดี๋ยวพี่เขาบอก <laughs> โอ้ บีมเหมือนเดินบนดาวอังคารเปล่า ใช่ แรงโน้มถ่วงไงแรงโน้มถ่วง
แตะแตะพื้นเนี่ยไม่ยอมแตะ
บีมเดินดิเดินดิ อ่า โดดดึงดึงดึงอ่ะโอ้โหข้างบนข้างบนเป็น
ขาเหมือนแบบว่า
สลิง อ่า บีบีก็เล่นได้นะเอาเอาการ์ดของบีอ่ะ แม้จะไปดาวอังคารเหมือนบีมแล้ว <laughs> เป็นไงเป็นไงความรู้สึก เหมือนเดินแล้วมันกระเด้งกระเด้งใช่ป่ะ อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ ไม่เต็มเท้าอ่ะ
เบาเบาเบาวิวเบาวิวลอยได้เหมือนลอยได้
ใช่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 
เออ นี่มันหนังจีนอะกำลังภายใน <laughs> ถึงโลกแล้วถึงโลกแล้วกลับจากดาวอังคารแล้วแบบจำลองขนาดเท่าจริง อ๋อดาวเทียมดาวเทียมครับ ขนาดเท่าจริงนะเขาบอก ตรงนี้เป็นเป็นเป็นโลกนะเขาสร้างเป็นเหมือนโลกเออ ใช่โลกเราเป็นแบบเนี้ยตรงนี้เป็นเหมือนเกมนะบีมลองกระโดดสิ เหมือนอยู่บนดาวอังคาร โอ้ยเท่เท่ โอ้ย ยานอวกาศยานอวกาศโอ้ว้าวว้าวว้าวนี่รถสำรวจนี่รถสำรวจ รถสำรวจครับ ลบลบลบรอรอยานอวกาศมารับเรากลับโลกตอนนี้เราอยู่บนดาวอังคารครับ เดี๋ยวถ้ายานมาเรากระโดดขึ้นยานเลยนะแม่บี เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมมายัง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 อุ้ยเอเลี่ยน เอเลี่ยนนะ เอเลี่ยน อ่ะมาจีดอ่ะอ่ะอ่ะ เอานักบินอวกาศมาแล้วนักบินอวกาศมาแล้ว นี่ยานเมายานเมายานมาแล้วเอาเร็ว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 บีมาบีมาเราจะเราจะกลับโลกแล้วเราจะกลับโลกแล้ว bye bye ดาวอังคารไป นี่เราเดินมาชั้นล่างแล้วนะเดินจากข้างบนลงมาข้างล่างโอ้ โลกใบใหญ่มากเลยครับบีมยังไม่ได้บีมยังสูงไม่ถึงครับอันนี้เกมอะไรครับพี่
อันนี้จะเป็นเกม วี อาร์
ออกเกม วี อาร์ ยิงดาวเทียมสัตว์ประหลาด ที่จะวิ่งมาหาเราครับแม่บีจะโชว์การกู้โลกให้ดู ย่อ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  โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเจ๋งอะบีม โอ้โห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 แม่บีมันใหญ่เลยครับแม่บีมันใหญ่เลยครับ โอ้ยยิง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  เอาลบเร็ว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  โอ้ย ก้ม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  ฮยาฮยาฮยา ได้ได้ได้ลีลาได้ลีลาได้ อ๋อมีหลบด้วยมีหลบด้วยแม่บีต้องหลบด้วยอ่ะเนี่ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยบีม บีมตัวอะไร
อุ้ยต่างดาว
เอเลี่ยนเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวเจ็บมือเจ็บมือจะฮะจะต่อยอ่ะจะต่อย เอเลี่ยนเอเลี่ยนดูดิโอ้ สัตว์ประหลาด โอ้ตรงนี้เหมือนเกมสร้างเมืองเลยครับ จิ้มจิ้ม แม่น้ำลำคลองเอามายัง เอ่อจิ้มเสร็จก็ลอยลงมาสามมิติสามมิติ เออ ต้นไม้ โอ้ครบยังครบยัง อ๋อเป็นเมืองแล้วเป็นเมืองแล้วเนี่ยว้าว นี่เรามาถึงตรงนี้แล้ว โอ้บีมเล่นเกมอะไรครับ เอาเอาไหนเอาไหน
ดูโลมาก่อนอ่ะดูโลมา
อ่าโลโลมาบีมบีมต้องจิ้มที่ตัวโลมาเปล่าจิ้มปลาเปล่าอ่าจิ้มให้มันหายเนี่ยเนี่ยเนี่ยฟังเนี้ย ติดตามไงพอมันโชว์ก็จิ้ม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 อ่าอย่าจิ้มอย่าจิ้มอย่าอย่าจิ้มพยูน
ถ้าเกิดจิ้มพยูน
ตายไง เออจิ้มแต่โลมาจิ้มแต่โลมา อ้าวมีเกมให้เล่นด้วยเจ๋งอ่ะคุณได้รับยี่สิบคะแนนนะมีทรายให้เล่นครับเป็นแสงฉายลงมา พอแม่บีเอาทรายอะมาเทให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นมันก็กลายเป็นภูเขาเองนะ เนี่ยเห็นปะ แต่พอทรายมันเตี้ยมันเป็นแม่น้ำโอ้ภูเขาแม่บีเกิดขึ้นแล้วครับโอ้เชื่อมถึงกันแล้วเชื่อมถึงกันแล้วสูงแล้วสูงแล้ว ว้าวมาตรงนี้เรามาถึงห้องห้องหนึ่งเหมือนเป็นผังเมือง
อันนี้เป็นหุ่นยนต์ยักษ์นะครับ เอาอันนี้เลย
เอาอันนี้เบอร์สิบเบอร์สิบเบอร์สิบ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวบีมเนี่ยจะมามีชีวิตบนถนนเนี่ยเห็นไหม อ่าโอเคระบายสีเสร็จแล้วอ่าสแกนครับ นั่นไงมาแล้ว ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม
ไหนอะ
ว้าว โอ้โหออกมากี่ตัวเนี่ย
ไหนเราไม่เห็นชื่อ
เนี่ยตัวใหญ่ๆมองไม่เห็นชื่อมันชื่อมันอันเล็ก
แม่
โอ้นี่ไงนี่ไงเดินเต็มเลยครับหุ่นยนต์บีมโอ้โห คิงคองยักษ์คิงคองยักษ์
ไม่มัน
นี่ตอนนี้เราเข้ามาดูการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ
นี่มันโรงหนังภาพยนตร์
โอ้ยใช่นี่โรงหนังชัดๆเลย
ไฟก่อนอ่าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตจุดเทียนก่อนนิดนึงนะครับ
อุปกรณ์มีส้มมีเทียนมีไฟแช็กมีลูกโป่งนะครับแหม่
บีบเปลือกส้มนะครับใส่ตรงละอองเปลวไฟตรงนี้อ่าแล้วน้องๆสังเกตตรงเปลวไฟให้ดีนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใส่เปลว อ่าเห็นปะ อ่า อ่าดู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 
นะครับโอเคพร้อมนะหนึ่งสองสาม อ่า
อ่าปึ๊บปึ๊บไฟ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 ปึ๊บปึ๊บ
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง นี่
อ่านั่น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 เมื่อกี้เมื่อกี้อ่า
อ่าจะมีเปลือกส้มเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาอะไรกับตัวลูกโป่งอ่าพร้อมนะครับ
อ่ะดูสิ
พร้อมนะเอาพี่เฟรนผมให้พี่เฟรนเป็นคนบีบ
เฮ้ยมันจะแตกว่ะมันจะแตกเบาบี
หนึ่งสองสาม
อืมน้ำต้องอันนี้ใส่น้ำแต่น้อยหนึ่ง
อุ้ย
อ่า
บีมแตกได้ไงอ่ะ
อีกทีอีกทีอีกทีเผื่อน้องๆมองไม่ทัน
นั่นเลยดิ
มองไม่เห็น
นะครับ
บีมแตกได้ไงตกใจเลย เปลือกส้มนี่เป็นกรดนะ
เราลองใช้เนื้อส้มไหม
เดี๋ยวเราลองใช้เนื้อส้มบ้างว่ามันจะแตกไหม
เนื้อส้มดูไหมอ่านะครับ
อ่าเดี๋ยวลองใช้เนื้อส้มบ้าง
เนื้อส้มแตก
อันนี้อันนี้เป็นเนื้อส้มนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำจากเปลือก
อ่าลองใช้เป็นเนื้อส้มแตกไหม
อ้าว
ไม่
ไม่แตกนะครับถ้าใช้เนื้อส้มไม่แตกอ่าคราวนี้ใช้เปลือกส้มคุณเฟรน
ไม่แตกนะครับ
โหแตกแน่นอนครับเมื่อกี้เมื่อกี้บุ้มไปเลย
อ่าเป็นเปลือกส้มเป็นเปลือกส้มหนึ่งสองบิ๊บ
อันนี้จะยากนิดนึงครับ
อุ้ย
อืม
ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะครับพี่เขาบอกว่ามีอีกหนึ่งโซนนะครับอยู่ข้างนอก เฮ้ยนี่อะไรอะ
เหมือนก็สวยอวกาศ
เข้าได้ปะ ห้องนักบินอวกาศ เราจะเข้ามาในยานอวกาศแล้วครับไร้แรงโน้มถ่วงนะครับมีห้องน้ำด้วยนะครับ บีมมีห้องน้ำด้วย
แล้วอุจิจะไม่ลอยหรือ
ลอยครับลอยดูสิทุกสิ่งทุกอย่างจะลอยหมดเลยเห็นไหมขนาดโน้ตบุ๊กยังลอยเลยครับ ว้าว ที่นอนต้องนอนแบบนี้ต้องรัดตัวเลยนะไม่งั้นเออ ไม่งั้นลอย มีให้อ่านเนี่ย ถ่ายเสร็จต้องดูดไปเลยอะเดี๋ยวลอยเนี่ยดูดิบีมเขามีหนังให้ดูด้วย อุ้ย ลาวา เราออกจากยานอวกาศแล้ว
ไปครับน้องบีมตอนนี้ป๊าป๊าจะพาเราไปขึ้นยานอวกาศ
ได้เวลาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจดาวอังคาร
เราจะไปอยู่ดาวอังคารแล้วนะครับตอนนี้
บีมบอกอยากไปอยู่ดาว
เรา เอ่อเราบอกลาโลกของเราก่อนไปครับยานมาจอดรอเราแล้ว
ไปครับขึ้นยาน
เตรียมตัวให้พร้อมเราจะไม่คิดถึงโลกนะครับเราจะไปแล้วไปเลยนะครับ เตรียมตัว Mayday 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 Falcon เก้าครับจรวดพาหนะขนส่งทางอวกาศ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้โหฟอน Falcon เก้าว้าว
เราลอยวนดวงค่ะเราต้องเดินอย่างนี้ครับ
มาถึงแล้วครับดาวอังคาร
บีมที่เราไปเดินเมื่อกี้
ว้าวนี่ดาวอังคารสีนี้เหรอโอ้อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยดาวอังคารเนี่ยบีพื้นผิวพื้นผิว
มันผิดดาวอังคารนี่เขาต้องเดินอย่างนี้บีมต้องเดินไงต้องเดินอย่างนี้
ใช่สีนี้เลยสีนี้เลยสีนี้เลย เออเป็นไร
ไหลน้ำหนักไง
อ๋อนึกว่าอะไรติดตูด โอเคเราก็เที่ยวจนครบแล้วนะมีเครื่องเล่นอีกหนึ่งเครื่องที่เราไม่ได้เล่นนะเพราะเขาพักเครื่องอยู่เออ ก็สนุกมากๆที่ Space Inspirium ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อครับ
ไปครับ